เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ต้มแซ่บไก่บ้านครับ สวัสดีครับผม เกษตรบ้านสวนยุคใหม่ครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มื้อนี้กะเข้าครัวครับ ว่าสิจัดเมนูครับ ต้มแซ่บไก่บ้านครับ พอดีไปบ้านมาครับ กลับบ้านไปเลือกตั้งครับ พ่อก็เลยฆ่าไก่ครับ ก็เลยแบ่งมาคนละเคิ่งครับ กับพ่อครับ เป็นไก่บ้าน 100% เลยครับ พุ้น มีไข่พร้อมครับ นี่ครับ วัตถุดิบเฮาครับ นี่ ก็สิมีข่า ตะไคร้ ใบบักกูด บักขามเปียก หอมแห้ง กระเทียม พริกแห้ง แล้วก็บักเขือเทศครับ นี่ ส่วนผักก็สิเป็นใบกะเพรา หอมผักชีครับ ครับ ไปเตรียมวัตถุดิบกันครับ ครับผม ตอนนี้ก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไก่มันมันครับ ไข่มันขนาดเลยไก่ อันนี้ก็เป็นชุดเครื่องแกงครับ คั่วเรียบร้อย ผักกระเด็ดกระหั่นเรียบร้อยครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงครับ ประมาณนี้ครับ ข้างกระทะเรียบร้อยแล้วครับ นำข่าลงไปครับนี่ สิคั่วข่าครับ ให้มันหอมครับ แก๊สเบิดครับ มื้อนี้ก็เลยได้ต้มไก่ใส่กระทะไฟฟ้าครับ ครับ คนครับ ตามด้วยตะไคร้ครับ ใส่น้ำลงไปเลยครับบาดนี้ ปิดฝาหม้อไว้ครับ ให้มันเดือด หม้อเดือดแล้วครับ ใส่เครื่องต้มเครื่องแกงลงไปครับ ตามด้วยคนอร์ต้มยำครับ หนึ่งก้อน ปิดฝาหม้อไว้ครับ ฟดแล้วครับ ฟดบุกๆ เลย ปรุงรสด้วยครับ เกลือไอโอดีนครับ ใส่ลงไปครับ ตามด้วยผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ รสดีครับ เพื่อความกลมกล่อม น้ำปลาครับ น้ำตาลครับ ฟดบุกๆ หม้อเดือดแล้วครับ ใส่ไก่ลงไปครับ ตามด้วยเครื่องในครับ ปิดฝาหม้อไว้ครับ ให้มันเดือดครับบาดนี้ โอ้ ส่งกลิ่นหอมแล้วครับบาดนี้ หอมห่วยๆ เลยครับบาดนี้ เปิดหม้อเบิ่งกันนะ โอ้ ฟด พุ้น โอ้ ขนาดบ่ทันได้ใส่ผักจังหอมเลยครับ ส่งกลิ่นหอมเลย ซิมเบิ่งว่าแซ่บแล้วครับ ตอนไก่กะเปื่อยพอดีครับ ใส่ใบกะเพราลงไปครับ ตามด้วยใบมะกรูดครับ โอ้ ใบกะเพราครับ กะเพราแดงครับ ส่งกลิ่นหอมเลยครับบาดนี้ โรยหน้าด้วยหอมผักชีครับ ใส่ลงไปครับ หอมขนาดเลยครับบาดนี้ เทิงกลิ่นใบกะเพรา เทิงหอมครับบาดนี้ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ต้มแซ่บไก่บ้านครับ อุ้ย เบิดเท่านั้นครับ มาครับ แซ่บๆ กันครับบาดนี้ มีแนวแก้คาวแห่งดีคักครับ